การครุณลาบ ENNIS ของมิสเตอร์มีเนาะเอาไวเปนเนาะเจมีเจมีเจมีมาลากหมูบ่อนี่คอยซีนหมูคอยซีนหมูเลยเนาะการคอยคอยฝันการคอยเดี๋ยวเราจะไปกลิ่นา่อไปเนาะไปกลลัวสิกินนันคอยฝานเอาไว้เป็น เซฟหมี่เซฟกระทะเอออันนี้ล่ะอันนี้หอมเออเอาใส่หอมลาบใส่กล้วยก็ได้ยวะอันนี้เหี่ยบป,ปอกโอ้ยูทูบเบอร์นีเอมีได้ลงยูทูบแล้วดังแล้วเราลงหลายคลิปแล้วสามชิปเจ็ดชิปได้เอมีกันมาจิตต์ดังกันหรอเออฆ่<ห>าตัวเลยดังมากทีสอ่ะสวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับ ข้าวเจ้าไปเล่เนาะทรงวิธีการมืเอนี้กินข้าวกับสามารถเนาะกับกอ้กอ,ยกอยเนาะก้อยก้อยหนุนน่มบ่อยเนียก้อยเนี่ยกระลาบกระลาบเนาะอือกินกับแกง,งน้ำเนาะใส่ก,กระดูกหมูเขาสวยเหมือนกันได้ไหมเนี่ยอมคนพรอนขนาดนออกินกับเตอ้าต้อกับเกาเมนี่เนาะนี่เต้าต้อคือเกามืเอนี้มากิน ับ,ส,บานะสามารถเนาะใส่กาฟากพักเวียนมาเลยมาได้มาเอามากินกันเลยเอาไปกินเข้าเคลือนกันเจ๊บๆมันฮว่าเลยนะ่ยกอยฟานไหมนะเหนี่ยคุ้มแนนกันฟอยก้อยหมูเนาะเลยเนาะหมูงวงวะหมูหมูเ<ห>นาะงวงราคาแพงกนะ็ชิมให้ Song mãi nó song, xong ngài mãi mãi nó hầu khóng nữa mười phong honey. Hoa, chạm ngang vì ông ấy mơ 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 ก็แล้วเราบ u นั่งเ็าตั้งเนาะยูดูเพิร์ลเพิร์ลเพิรกลางนาอีกแม่กิ่นกางนาวมันน่าไปคุณไม่เห็นคลิปหนังแล้วพี่น้องเลยไม่ได้ไปเสิร์ฟมีเวลาน่าจะกินข้าวลูกค้ากับมีผู้เดิมมาจ้างไปที่ตั้งอ่ะมีจะฟรี ก็เพื่อซื้อแบบบัดพลาดมาครับเสียงน้องเป็นเป็นน้องนา่ะ แล้วพี่น้องเดี๋ยวให้เด็กจับแลับไหมกล้วไหมไอ้ผุนเลยกินไม่ร้ว่าให้ใส่ยังเดี๋ยวข้าเป็นวันเราเพื่มการทอดพี่น้องเออปักแดดกพนคนละลงทุนหลายคลิปนี่นะตักแดด ล่ามันแหละอืมแซ่บมากก้อยก้อยไไสิไปหาน้องอูอไ่ไสิไปหาน่องอู๋ไมไป,มไปยืดสะบัดมือสิ่งเดตยวกล้วยฮะ้วเหมือนใส่ไม้ครับน้ำพร้อมโอ้น้องอูนะอล้อกมา แรงก็ส่งสามเมือเก้าสงูงสาทอ่าเราอยู่ป่ะอ่าเราอยู่อะนี่พี่น้องมาอีกแล้วกิน <c oughs> ลายเลยยูทูบเบอร์ก <c oughs> ินลายเลยเจ็บเจ็บเหาือนกินลายเลย, <c oughs> ลยเลย <c oughs> อ้ามาเห็นเออ,อ,อน่าจะเป็นตั้งนานแล้วนะมึงเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเจ็บหลายเด้อ

กุ้ซิทไอ้โคโลนแซบหรีเลหลายเลยแกงแกงมัต้นด้อยมัต้นใส่ใส่ไก่เนาะตัวนี้แซบหลายชอากุ้งม้อยมั้ยมืดวะมืดอ่ะอ๋อพจ้อ khẩu thau gì bò muối nấm cho xem bằng nào nọ thon lạm xem nào gần à. phải cái tết là thêm. <laughs> hết đi mình đi vậy เจ็บของรับเป็นเนาะมาดูสิย,งยางีงเบิ้งด้อ จิ้นปลาต,ตอพี่น้องเลยยานคนมาลักป้อนกินเปล่ามันทัม้มื้อ,อ อ่ะตอนนี้ก็พ,กพี่น้องพี่น้องปักไลา์สดส่องไปเรียวิธีการนอนแล้ว่องมันมาหาก,กินงายนี่เด้อไม่ลืมเนากระดิ่งแกงเตือน,น้อเพื่อจะบ่าพลาดคิต่อไปนานแล้วก็เป็นกำลังแกครับหหให้ผงเ้าเนาะให้คิต่อไปเด้อ